มันจะออกตัว นี้หรือเปล่า พองู สองครั้งเนาะสามครั้ง ออกทะเบียนรถสามครั้งเลยเด้ ครั้งหนึ่งเต่า อืมไปซ่อนอยู่หน้ารถออกตัวนั้นน่าจะเป็นแปดเก้า เวลาเท่าไหร่เนาะนี่ บ่ายโมงสิบแปดอ่ะ เวลาเท่าไหร่เนาะนี่ บ่ายโมงสิบแปดอ่ะ อ่ะสวัสดีครับทุกๆคน อ่าวันนี้มานอกสถานที่ นะครับมา ขอโชคขอลาภกับ หลวงปู่สวงที่วัด วัดไผ่พัฒนานะครับจังหวัดศรีสะเกษเห็นว่าพี่น้อง บรรยากาศย่างงามเลยนะ ขอเลข กับเพิ่นได้เต็มเต็มผู้ใดอยากได้น้องวดนี้ <laughs> นะครับอ่ะ เช่นเคยนะครับวันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะมีแนวทางปังๆมาแบ่งปันเช่นเคย ฮานอยลาวนะครับประจำวัน พุธที่เจ็ดกุมภาพันธ์หกเจ็ดนะครับ และก็ แนวทางรัฐบาลนะครับเลขวิ่งเงินล้าน น่าจะเห็นหมดเลยเนาะเอ้าใครอยู่แถวไหนนะครับภาพชัดเสียงชัดก็พิมพ์หนึ่งนะครับภาพไม่มีเสียงขาดขาดหายหายก็ ช่วยแจ้งผลการรับฟังรับชมรับฟังพิมพ์ศูนย์ อยู่นอกสถานที่พี่น้อง แปลกนะใช้โทรศัพท์สามเครื่องบ่สามารถไล่ได้ไหมเออ หลวงปู่ไม่อนุญาตก็เลยขอแบบสดๆ นะ นะครับนะแบบสดๆอ่ะขอเบิ่งนะอยู่แถวไหนสวัสดีครับคุณแมน คือสิจอบอยู่เนาะเป็นไงพี่น้องทางขอนแก่น ฮ้อนหรือหนาวเนาะตอนนี้ สวัสดีครับคุณประสานคุณเบญจมาศคุณรันจวนภาษาอังกฤษน่าจะอ่านถูกอยู่เนาะ <laughs> คุณสายฝนเนาะนะภาษาอังกฤษ S A I F O N นะ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยเด้อนะครับพอดีเป๊ะนะครับนัดใครอยากมาพบอาจารย์ให้มาเที่ยงอาจารย์มาขอ นะยังยังไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่จักใบสดๆร้อนๆอยู่ขอหลวงปู่ท้าทายปู่ไว้ ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะมาถวายเงิน กับทางวัดให้ไปหนึ่งล้าน <laughs> เบิ่งเพิ่นสิให้บ่ ผู้ใดอยากได้ว่าเป็นตัวใดก็ สิให้บ่น้อเนี่ยให้วันศุกร์บ่น้อ ใครอยากได้วันนี้ ยันแช่ไหมเพราะอาจารย์ไม่ได้ขึ้นนะครับเพราะนั้นเพจนี้ นะครับเดี๋ยวดูหลังร้านณปัจจุบันนี้ณวันที่ ที่เจ็ด นะครับ ที่เจ็ดเดี๋ยวขอดูหลังร้านแป๊บหนึ่ง นะครับเพจออกกรพลังเลขนำโชคเด้อพี่น้อง หกหมื่นสามพันแปดร้อยเก้าสิบสาม คน นะมีแต่จะเพิ่มเด้อ <laughs> มากกว่านี้ก็ได้เด้อแต่ว่ามันอาจจะเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับน้อยกว่านี้คือเพจปลอมและไม่มี มี Facebook ไม่มีเด้อ Facebook ไปขอเป็นเพื่อนเยอะแยะขอทุกวัน นะครับขอแล้วก็แจกเงินนั่นคือ พวกสิบแปดมงกุฎนะครับนะพวกสิบแปดมงกุฎกลุ่มมิจฉาชีพนะหลายๆคนก็แคปมาอาจารย์ขอ ขอ เป็นเพื่อนเหรอมันไม่มีเป็นเพื่อนนะเพจขอใครเป็นเพื่อนไม่ได้นะครับนะ เพจนะจะอยู่เฉยๆ ถ้าเฟซเนี่ยไปขอได้ไอ้เฟซเนี่ยก็คือพวกปลอมชื่อนะครับจำไว้นะปลอมชื่อ ชื่อเฟซนะออกก่อนพลังเลขนำโชคก็เอารูปภาพ ทั้งปกเพจ โปรไฟล์เพจนะอย่าไปหลงเสือนะครับอย่าหลงเชื่อ เห็นเนาะ ส่วนเลข วิ่ง น่าจะได้แล้วเนาะวิ่งเงินล้านนะครับงวดที่แล้วให้ หกบนตัวเดียว ล่างศูนย์ตัวเดียวมาเต็มๆนะส่วนงวดนี้ใครยังไม่รู้ใครรู้แล้วพิมพ์หน่อย นะครับพิมพ์หน่อยพิมพ์หน่อย นะ เห็นไหม เดี๋ยวเอาไปปล่อย วันศุกร์ดีกว่าเนาะเลขเดี๋ยวหาซื้อลอตเตอรี่ก่อนมันสิดัง ดังแน่นอนมีอัน <laughs> เออ อัน โอเคคุณสอนนรินทร์บน วิ่งรูดหนึ่งบน ล่างวิ่งรูดแปดตามนั้นนะครับ และมื้อเช้าฟังเด้อพี่น้อง มันจะออกตัว นี้หรือเปล่า พองู สองครั้งเนาะสามครั้ง ออกทะเบียนรถสามครั้งเลยเด้ ครั้งหนึ่งเต่า ไปซ่อนอยู่หน้ารถออกตัวนั้นน่าจะเป็นแปดเก้า ล่างเนาะ แล้วก็แมวไปขึ้นหน้าทะเบียนรถ นะครับหน้าทะเบียนรถมันก็เป็นเจ็ดเจ็ดแปดเก้าเนาะอาจารย์ก็ไล่เจ็ดแปด เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าออกเจ็ดเก้า แล้วก็มาออกเก้าเจ็ดอีกนะงวดนี้เมื่อเช้าเนี่ยผู้ได้อยากหู เห็นไหมสวัสดีไม่ว่าเข้าใจเห็นไหมสวัสดี อ่างวดนี้ใครจำทะเบียนรถได้งูมางู งูได้มือนี่งู แล้วมันดิน <laughs> มันอยู่ในเครื่องนี่เออวะ นะครับงูงูเดี๋ยวจะให้เบิ่งเด้อพี่น้อง แต่มันพลิกเป็นเลขแปดอยู่หน้าทะเบียนรถเฉยเลย นะให้ซื้อใน อาจสีตัว ตัวลางก็ได้เพราะเลขทะเบียนรถของอาจารย์มันมีแปด ไล่ไปเลย <laughs> เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะเห็นงูไหมงูงูอีหยังพี่น้องเดี๋ยวจะให้ดูนิดหนึ่งเด้อ นี่แหละ นะ นี่ทะเบียนรถ นะ มื้อเช้านี่สดๆร้อนๆก่อนจะมาวัดนี่ นะครับลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อ แต่รูปที่มันเป็นเลขแปดอาจารย์ชัยคลิปวิดีโอ เดี๋ยวเลขถูกเอาไปที่หลังเดี๋ยวสิอันอันแน่นอน <laughs> มันเป็นเป็นเลขดังไหมได้ได้สามตัวเดี๋ยวเลขทูบเอาไว้ที่หลังก่อนเดี๋ยวไปหาลอตเตอรี่ก่อน เห็นหมดแล้วเนาะ ประมาณนี้แหละ นะครับประมาณนี้เนาะเดี๋ยว เดี๋ยวเดินทางไปยังอีกที่หนึ่งก่อนนะครับที่ละสังขารที่ อำเภอบัวเชษนะครับ อาจจะบ่ได้ลงจังใดแล้วแต่โอกาสว่า มันสะดวกบอนะครับฮานอยลาวให้ไปแล้ว เมื่อกี้ก็มาบอกมากล่าวเลยเด้อ สามงวดติดเลยเด้อ แต่งวดนี้ถ้าเป็นที่งวดที่สี่ไปหาไล่ไล่ในทะเบียนรถนั่นแหละ เปียกเนี่ย มาสื่ออะไรเนาะพอดูทะเบียนรถ โอ้ยใครๆก็ไม่รู้ทะเบียนรถอาจารย์ก็ไม่ต้องดูหรอกอยู่ทะเบียนรถไม่รู้กี่ปีเนาะ นะออกข่าวไม่รู้กี่ช่องไหมตั้งแต่ปีหกห้า นะที่อาจารย์ไปถวายประทัดหนึ่งแสนนัด จำได้ตัวออกตั้งเลขสามตัว เนาะ <laughs> เออ เมื่อกี้ก็ให้ดูอยู่ ใครๆเขาก็รู้กันเนาะไม่ต้องหูหรอกถ้ายังไม่รู้อยู่เนาะเมื่อกี้ก็ให้ดูถ้าแชร์ไปยังเฟซตัวเองแบบไม่ย้อนหลังเบิ้งก็สิเห็นให้แค่นั้นแหละ <laughs> เออ นะ นะครับ ออกทีวีไม่รู้กี่ช่องนะทะเบียนรถเนี่ย ไปย้อนหลังดู นะครับอยู่ในในเพจก็ยังมีอยู่ ล่างๆสุด ย้อนหลังไปประมาณสักปีหกห้านะพฤศจิกหกห้าอาจจะเห็นอยู่ เด้อ ประมาณนี้นะครับทุกคนนะ ขอทุกคนโชคดีร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังมาธุระพี่น้องเอ้ยเบิง อันนี้คือวัดไผ่พัฒนาเบิง อันนี้มาถวายนะแก้บนหลวงปู่นะ ไก่ใหญ่สองตัว นะครับประมาณนี้นะครับทุกคน นะขอทุกคนโชคดีร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังกันเด้อ โชคดีสวัสดีครับ